มีผูญญ้ใหญ่ใจดีเพื่อนทางฝั่งไทยจากจังหวัดสมุทรสาครเพื่อนด้ฝากเงินมาให้ให้เบาเล์ให้เอาไปให้น้องอ่อนในเด้อว่าไว้ซื้อข้าวแล้วก็เพื่อนมาบ่อยากให้ไปไทยอีย่างพ้นกต็ตกน้องก็คือสิบียบริไปบ่กะว่าขอบใจไอ้เพื่อนที่ฝากเงินมาให้เด้อไอ้ขโมกขอบใจขอบใจไอ้เพ,พื่อนที่ฝากเงินมาให้เด้อขอบใจเอ็ซีบ กัดสวัสด,ดีสวัสดีหมเพื่อนเบิร์ดสุผูสุคนนะพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็มาพบพ่อกับเบเล่คือเก้าพี่น้องเนาะมื่อกี้ก็อยู่บรรยากาศทางไอ้ทางหน้าเนาะมื่อนี้บเบลล่มีคาวดีเนะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามีเอฟซีผู้ใหญ่ใจบุญทางฟังไยเนะพี่น้องทางจังหวัดสมุทรสาครน,นะเพื่อนได้ ผาเงินมา,าย้บาเลให้บ่บาเลไปมอบให้น้องอ่อนน้อยให้บเบาเลเป็นสะพานบุญในการมอบเงินให้น้องอ่อนเนาะเพิ่นผากมาก,กัสามพันบาทนะพี่น้องบบาเลก,ก็ขอบอกขอบใจละลายเด้อ,อายที่สนับสนุนน้องคนน้อง,นองคนโตคนเดียวเนาะเส่้เฮดเวียกตามห้ตามหน้าเนาะตามวิธีชีวิตตามสนบทนะพี่น้องเพิ่นกะเฮดเวียกไทให้ไทยหน้านะเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงค้ายเลยกะเบิ่งแมนาะพี่น้องเึ่้อายคนนี้เพิ่นกันเลย ให้เบเลไปหมอนะบให้น่องเบลลเกสิไปหมอบให้น้องต่วันเบเล์เห็นหน้องพูนอยู่พูพน,น,นะน,นพ,นะพี่น้องนางเลี้ยงควายเนาะไปเบิ่งการหมอบเงินแล้วว่าหน่องพชีดีใจสัมได้นะพี่นนังนะไปไปเบิ่งนํำกันเลย่าท่านผู้ชมน้องพป่นนังอยู่ฝุ่ใหม่จะออกมายังนะ้งโนมนีเนาะมาเบิ่งมาเพื่อนชีดีใจร้ายพี่น้องที่ได้สื่อเขากินเนาะแหงแรงเด้อพี่น้องทางจำปรสัคนะ สังเกตเบิาบงพี่น้องน้ำก็จนบ่อยากมีเนาะแห้งแล้งน้องคนนั่งมันอยู่คนเดียวสบายดีสบายดียดได้เฮ็ดย่างมือหนิเลียงกล้วยออกมาเลี้ยงกล้วย,ยโ,อโอ้มีน้ำแล้วเนาะทางลาง้างเนาะคนโตขึ้นเนี่บ่ ต้อแห้งเติเบบ่แห้งเติบโอ้แห้งเตนะิบเนาะวันแล้วว่ปุยในตะกาเห็นว่ตาตะกาสีตายอนะไรมือน่ะวันเดียวยวันเตซาววัาโอ้มีหนามแล้ววนะ่เนี่ยมีเลยพอได้วันปุยเนาะ <laughs> ดีใจบ่นะมือนี่ดีใจอยู่มือนี <c oughs> ่ยเบาเลยมีเ <c oughs> นื้อชิมาไฮได้มือนะี่รู้สึกจังได้ส <laughs> ึกดีใจวนะ เบลเล่สิมาให้อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีทางฟังไทยเพื่อนมอบเงินมาให้น้องอ่อนเพื่อเบาเล่มามอบให้น้องอ่อนเนี่ยเด้อให้น้องอ่อนซื้อเขาเขาเข,า,ขากินยังไรบะยังน้อยเดียวบะอ๋อยังน้อยเดียวเยนาอนมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทางฟังไทยจากจังหวัดสมุทรสาครเพื่อนได้ฝาเงินมาให้ให้เบาเล่ให้เอาไปให้น้องอ่อนเนี่ยเด้อ่าไว้ซื้อเขาแล้วก็เพื่อนมาบ่อยากให้ไปไทย อีย่างพ่นก็ตกน่องก็คือสิบ่ได้ไป,ปบ่กะว่าเอา๋เอเพิ่นบ่อยากให้ไปอยากให้เบิง่งแยงเพิ่นว่าเบิ่งแม่เลี้ยงแม่อยู่บ้านเนาะน,นี่เพิ่นก่ะมอบเงินใหนนน้เนาะนี่เป็นเงินบาทเนะาะ3,000บาทนะขอ,นนขอบใจเพิ่นเลยขอบใจหลายๆนี่ท่านผู้ชมอืมขอบใจอ้ายแล้วแน่อวยพรให้อ้ายแล้วแน่ ที่แขงแงรวยรหาเงินหาค่าค่อยได้ค่อยรึวงละเมอละเมอน้กงอยางที่บอกรวายนงนีใจเด้น้กดใจเอฟซีที่อาเป็นเอซติดตามหนงอ,อนงดีใจขอบใจทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามกบใจว่าทุกทคนที่อยาทนนอกที่ทมาเป็นเอฟซีหนงหงก็ค่นบนหนกบนหน้าเ <c oughs> ออ แน่แล้วเอาเงินเอาไปซื้อเข่านะเด้อคนบอกว่าให้ซื้อเข่าอลไรก็ซื้ออีกอย่งก็ได้บัตรเลือเด้อสามพันบาทใส่ไอาไอ้เบิ้งเนี้ยเด้อเนาะเนาะไอ้เนาะเนาะก็ขอขโมกขอบใจเนาะแทนเบาลีเป็นสะพานบุญมามอบให้น้องอ่อนเนาะถต่ว่าไอ้เดี๋ยเบิ้งคลิปนี้ก็ขอขโมกขอบใจหลายๆเด้อขโมกขอบใจอีกครั้งเด้อขังขดก็ไอ้ยูดีมีแห้งเด้อลำรวยลำรวย มือได้กะว่าสิไปซื้อเขามืออื่นบอ,อ๊ะเขายัางร้ายบ่อยู่เขื่อนยังน้อยเดียวยังสอบหนึ่งโอ้อยังสอบหนึ่งเนาะ <Okay. S 1> แต่ว่ามันจะมืดแล้วลบว่๊ะโอ้น้เนาะาหายน้าถ่ายได้เบิ่งเด้อถ้าจะลืมพากติดตามเนาะคือเก่าพี่น้อ,นองให้ก็ขอมุกขอบใจหลายๆเด้อมือนี้น้องก็รู้สึกสึกดีใจหล,ลายบอดีใจหลายอื ขั้นไปแตกได้เท่าได้เ enfin> ป็นเงินลาวห่เผมเคยใส่นาะโอ้เป็นครั้งแรกบ่ได้จับเงินบาทหรือว่าครั้งที่สองเลยโอ้คร pues, ั้งที uh, ่สองแล้วเนาะเงินบาทสามพันบาทไอเราโมให้เนาะแต่ว่าเราบอกว่าใหายเบลลี Quality> ่หาล่อยเบลล่กับโบเด้เอาเด้อไอเบาเล่ให้น้องคนเบิดเลยเพราะว่าน้องคนกับโบมียั้งเนาะเบเล่กับอีตนกันเลยให้เลยเป็นสามพันเนาะ อืมเนี่ยสามพันบาทโ้งามนอกเงินบาทเนาะงามายขอบใจารเด้อไอ้เ้ยในการสูในหน้าที่แบบก,การงาน,นนอเนี่น้องออนก็นมีน่งามเด้อทางลังเนี่ยเพิ่นกบับว่าบ่ดด้ไปเนาะเพราะว่าพุนมันตกน้ะ,นะเนาะห็นดเห็นหน้าบม ขอบใจ FC ทุกทุกคนนะออนขอบใจเอฟซีทุกทุกคนที่คอมเมนต์ทำแนะนำอยู่ที่ใจได้ไร้ายลองว่าเป็นภาษาไทยขอบคุณค่ะ,ะขอบคุณค่ะบรรยากาศดีเนาะมือนี้เนาะอดีแล้วสียดายถ่ายให้ท้ายหน้าเลยนเนาะในใจกอย่าลืมอนพักติดตามเบ้าเล่กัดสิพยญญาณ์ถ่ายคลิปทำผู้ชมเบิ่งเนาะ <c oughs> จนว่าทำผู้ชมสีเบือ่อน้องอ่อนเบ้าเล่กัดจังสิไปถ่ายบอลใหม่เนาะ อซเ,เบือกับคอมมนบอกน้องไเดถ้า f อซเบือไอพซีบบอยากเบ่งกับคอมมนต์บอกเล่เดียเบล่กับสบบระเทศไายนองแล้วน่อถ้าว่า f อซยังมักหักในตัวน้องแบบเป็นคนเกง่งคนขยันกัน,นคอมมนต์ไว้คือเก่าเดี๋ยเบล่กัสิพยายามทายวิธีชีวิตเนาะภูแลดําไฮดํหน้าลกกาูแลไทยหน้าขาดหน้าเฮ็ดไดมดบ่อน้อ,นองเลยเไดมหนดเน่อแล้วดดลว่าเนาะน,ะนี่โอ้นอดีแล้วนาะมี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสนับสนุนเฮาแบบนี้กะโอ้ขอบใจหลายๆขอบใจอีกครั้งขอบใจหลายเถืออ่อนนะขอบใจขอบใจอยู่ดีมีแห้งเด้ออไอถ้าได้เบิ่งคลิปนี้กะน้อมื้อน,นี้เบเล่ก,ก็ได้มามอมเงินให้แล้วน้องก็สิเอาไปซื้อเา้าเพิน่นวะเขากินเนาะแม่แล้วน้องผู้เดียวบ่เบิ่งแม่นี่แม่น้องโอ้น้องผู้ชายอันน่ะน้องผู้ชายไปเฮ็ดเวียอยู่ไทยเพิ่นก็นได้ได้ฝากเงินมาให้อยู่บ่ฝากเงินละพันเดือนละพัน <c oughs> Rate rate, so bed, see, ือส่วนมันก็บสูงแ้วก็ไปต่ัตรอีกโอ้ยังไปต่อบัตรอีสังบัตรสปอร์ตบ่บัตรสปอร์ตเบิดอายุเฮาก็ไปต่ออีกเนาะก็เาห้องอยู่เดือนเนก็มี7-8,000อาห้องแม่นแล้วค่ากินยากอีเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอีังเฮ็ดงานอยู่าอาหารอ้อาหารล้างถ้วยอีังบ่โอ้ใต้ต้นเนาะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดงานอยู่าอาหารล้างถ้วยล้างอีังก็บ่ติแล้วเนาะงานยังก็เฮ็ดพอได้เงินแม่นบ่อืม กะวัยังดนมาหนองสิได้ไทหนาดำหน้านี่หมูเยมันพวกตกคืนนีน้อยเดียวโอ้ตกน้อยเดียวเนาะถ้ามันแหงกระไดยู่อีกแล้วเนาะนมนแหงก็ไดยู่อีกโอ้บางให้กระือจะสั่นกระมุนี้อกนี่แม่แล้วกรมนมีดีดยวนี่แต่ผู้ชมมันกรมีนา้มันหาก็ตุกคืนนี้มันดูดกินน้ำมดแลยเนาะ นี่เนาะน,นี่ก็หายเงินบางทีเรียบร้อยแล้วเน้องก็มียังายเนาะเบาเลีก็เฉลยกลับก่อนเดอ้อยินบอกขอบใจที่ขอบใจไอ้พนที่พักเงินมาให้ด้ออไอ้ขโมกขอบใจขอบใจไอ,อ,าาอ,อ้พนที่พักเงินมาให้ด้วขอบใจไอ้พนทุ่ปกปูคนที่เขามาติดตามเน้องแต่น้องก็หายเป็นกระลังใจเนาะแมีนแล้วทุกอย่างที่คอมเมินเพราว่าน้องกับเขาไปอ่านตลอดอลน้องมีใจร้ายที่เล็กีมาคอมเมนต์ เินมาน่องกับบเคยแบบว่ามีคนมาติดตามมีหน้องมาติใจร้ายมีเอฟซีแบบว่ามาติดตามน่องเบิรงนหน่องแบบที่ทีเลยนองกขอบใจเอฟซีว่าเาทุกคนขอบใจใจดีที่่นเอาเงินมาหมอะในสามพันบาทของภัยคนิ่นสุความว็งแวงท้ายจะมีลกค้าทลายแต่ก็อายุวันคนยืดหาเงินห่าข้ากุนไร่ลำลับเรื่อยเรื่อยเน <c oughs> มไยไปพบการุกาณ์นาเนาะเดี๋ยวคลิปหน,น้าอันเห็ดยัทงท่านผู้ชมอยากเบิง่งยังกับคอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวเบลอยสีพาไปเบิง่งเนาะขอบใจหลายๆเด้อไปกับพี่เนาะเนี่น้อนนอนพุ่นมาเลี้ยงขั้วไอเบาะมือเนี่ยโอ้โดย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 เอาไว้ซื้อข่าวเด้อเงินทันไปแต่ผู้ชมกลับเนาะ น้าท่านผู้ชมน้าหลังจากที่เบลเลได้ไปมอบเงินให้น้องค่ะที่เขาจบคลิปไว้น้องพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดติดตามคือเก่าเนาะทางช่องตเลเลชันบทสปปลาะน้าไน้ๆค่ะขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อทางอายเนาะอยู่ทางจังหวัดสมุทรสาครพี่น้องเนาะขอให้ไออยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่มันก้อนเนียนลำรวยเนาะซึ่งไายก็ได้ผากเงินมาให้เบลเลเป็นสะพานบุญไปมอบให้น้องน้าเบลเลเขาเลยขอจบเนาะไปกับท่านผู้ชมบายประกันโอกาสหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไว้พบกันโอกาสหน้าเด้